สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงนะครับก็จะมีอัปเดตกันในทุกๆวันนะครับช่วงเวลาประมาณ บ่ายๆเป็นต้นไปนะถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนยังไงก็สามารถกดกระดิ่งทิ้งไว้ได้เลยครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับเชลซีก็จัดหนักจัดเต็มนะยิงกันหกเม็ดเลยนะเออก็ทะลุแบบชิวๆครับครึ่งแรกก็มาแล้วสี่เม็ดอ่ะเออนะครับผมอ่ะส่วนวันนี้นะครับ ฟุตบอลในวันเสาร์นะฮะที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโห ตัวเลือกเพียบเลยนะฮะแต่ว่าตัวที่ เตะตาแล้วก็นำมาฝากกันหน้าช่องก็จะเป็นศึกฟุตบอลฟินแลนด์ไวส์คาวลีกาครับอิเวสแทมเปเล่กับอินเตอร์ตูคูก็จะอยู่ที่สามชั้นนะตอนนี้นะสามชั้นนะครับส่วนหน้าบอลนี่เจ้าเลยครับเหมือเหมืออ่านะครับ ก็ตารางคะแนนตอนนี้อิเวสเนี่ยที่สามนะครับมีสามสิบเก้าคะแนนจากยี่สิบแมตช์นะครับเก้าแมตช์ที่เล่นในบ้านชนะได้หกเสมอสองแพ้หนึ่งยิงไปยี่สิบเสียสิบสามประตู ส่วนอินเตอร์ตูคูนี่จ่าฝูงครับสี่สิบสามคะแนนจากยี่สิบเกม ก็สิบเกมเยือนชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งครับยิงได้ยี่สิบเสียสิบอ่ะก็ถือว่าสถิติค่อนข้างสวยทั้งคู่นะครับเจอกันครับล่าสุดใน สามหนึ่ง อ่าเป็นอินเตอร์ตูคูชนะ สามหนึ่ง สูงนะครับอันนี้ สี่ศูนย์ อ่าสูงนะครับลีกครับ อันนี้ ศูนย์สอง ต่ำ สามศูนย์ อ่าสูงนะครับแล้วก็ สองศูนย์ นะ ก็ถือว่าจริงๆมักจะยิงฝั่งเดียวเยอะเหมือนกันนะเออนะครับอ่ะมาดูฟอร์มล่าสุดกันหน่อยนะครับ อิเวสแฮมเบเล่ล่าสุดใน สี่ศูนย์ สูง ห้าหนึ่ง สูง สองสอง สูง ห้าศูนย์ สูง แล้วก็ สี่สาม ก็สูงนะครับก็สูงมาห้าเกมติดจากทุกรายการส่วนอินเตอร์ตูคูนี่ก็ไม่แพ้กันครับ สองหนึ่ง สามสอง หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง สองสอง หลังๆนี่อินเตอร์ตูคูจะ อ่าทั้งยิงทั้งเสียนะเออแบบนี้ถือว่า สวยนะครับ อ่ะก็ถือว่า วันนี้มันอยู่ที่สามนะเออมันอยู่ที่สามชั้นก็ อย่างน้อยก็คือมองว่ามันน่าจะอย่างแย่แย่สุดเลยก็คือเจ้าอ่ะก็คือสามเม็ดนะครับก็เจ้าไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะได้ happy ผมว่าก็เปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะ ก็ดูแล้วมัน ไม่เสียเปรียบอ่ะอย่างน้อยก็คือก็ลุ้นฟรีกันไปนะสำหรับสายสูงสามประตูอะไรเงี้ยนะครับถ้ามันยังอยู่ที่สามนะก็มีแนวโน้มอาจจะขยับขึ้นไปสามนิดๆแต่ก็ดูแล้วภาพรวมเนี่ยทั้งสองทีมก็ตามที่เห็นไปนะครับนะก็ เกมลุกดีเกมรับก็เสียเยอะบางทีมันก็ โดนยิงได้เยอะแล้วก็โดนยิงเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ คู่นี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทะลุค่อนข้างสูงนะครับผมอย่างน้อยคือยืนที่สามแล้วกันนะก็เป็นตัวเลือกของสายสูงวันนี้ลองพิจารณากันดูนะครับศึกฟุตบอลฟินแลนด์ไวส์คาวลิก้าเตะทุ่มหนึ่งนะคู่นี้เตะเร็วหน่อยอิเวสแทมเปเร่กับอินเตอร์ตูคูครับก็ลองพิจารณากันอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะให้กับมองอย่างเซียนด้วยวันนี้ขอให้ happy มีความสุขเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ